แต่คนนี้เขาก็เจอร่างหลายร่างแล้วล่ะเขาตาไวเขาอยู่ที่กระบะข้างหน้าก็เห็นอ่ะ แล้วแกก็มีวอเนี่ยแก หรือว่าบอกแกแบกแบตหมด เขาบอกคนตามแกเป็นหลายแสนนะแกชื่ออะไรไหมใครมีข้อมูลไหม คนขับเครนเบอร์สิบ ลูกเพิ่งเพิ่งจับใบแดงไปเนี่ยอืม เขามีวอเนี่ยก็ถือวออยู่แต่ทำไม ไม่ได้คุย เราก็บอกให้แจกวอให้ทุกคนแล้ว ก็ต้องบอกว่างานเป็นงานละเอียดนะเราบางทีเรากะเวลาไม่ได้เพราะว่าถ้าเราเปิดไปพื้นที่เจอเคสปุ๊บเราก็ต้องนำร่างออกมาก่อนแล้วเราจะไม่ปล่อยให้ร่างไปอยู่กับซากปรักหักพังนั้นเราพยายามจะเอาทุกคนกลับบ้านให้ได้ นั่นก็เลย ที่เราคาดการณ์ไว้ปลายเมษาก็แล้วแต่สถานการณ์นะว่าสถานการณ์หน้างานเป็นไง นะแต่อย่างที่บอกว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นะก็ต้องดูพยายามดูให้ละเอียดทุกเคสมันก็เป็นงานที่จะ ทั้งงานงานหนักแล้วก็งานละเอียดอ่อนคู่กันไปนะ ตอนนี้โดรนขึ้นไปสังเกตการณ์ด้านบนแล้วเห็นไหมโดรนอยู่ตรง เล็กๆเหมือนกับแบบแมงวันเลยตรงเนี้ยโดรนอยู่ตรงนี้ เล็กๆโดรนก็คือบินขึ้นไปสังเกตว่าเขาเห็นอะไรอ่ะถอยลงมาแล้วฮะเดี๋ยวคนน่าจะขึ้นไปแล้ว นะพอเราเห็นมีเคสปุ๊บ ไม่ใช่หรอกไม่มีเวลาไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนจอมาแล้วก็ก็บอกใช้เวลาหลายวันก็เลยเออ เบื่อจริง เดี๋ยวน่าจะเอาทีมเข้านะจริง เนี่ยคือหลักการทำงานเราก็คือพอเจอปุ๊บก็ต้องหยุด แล้วก็ โอ้นี้อากาศเย็นสบายนะลม เมื่อเช้าก็ไปวิ่งมาที่สวนลุมก็ จริงแล้วก็เหมือนกับเราออกกำลังกายมาทั้งชีวิตก็เพื่อเหตุการณ์แบบนี้แหละจะได้มีพลังในการ ทำงานเนาะถ้าเราไม่ได้ดูแลร่างกายก็คง ล้มไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยวไปซ่อมแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวคงแวะไปซ่อมซ่อมหน้าจออ่ะทีมงานมาแล้วครับ ทีมงานที่เขาคอยอยู่ข้างนะพอเห็น นี่ก็มาบรรยายเหตุการณ์เราฟังนะว่าเกิดอะไรขึ้นพอมีเคสปุ๊บเครื่องมือหนักเห็นเคส ก็ทีมงาน ภาคพื้นดินทหารราบก็เข้า นั่นเนี่ยมาแล้วเห็นไหมที่เดินมาไกลๆ สามสี่คนนั่น ก็เดี๋ยวปีนขึ้นยังจุดที่สังเกต แล้วประเมินว่าจะเอาร่างออกมายังไง แล้วก็มีมีโดรนด้านบนขึ้นมาสังเกตด้วยเห็นไหมมันก็จะทำงานหลายด้านนะ เราเห็นโดรนที่เป็นจุดดำๆเล็กๆเนี่ยโดรนนี่ก็เข้ามาสังเกตแล้วเมื่อกี้แล้วตอนนี้โดรนจะเห็นชัดกับเราละเพราะโดรนก็ซูมได้ถึงระหว่างช่องเหล็กเลย นั้นตอนนี้จริงแล้วข้างล่างก็รู้แล้วว่าเห็นอะไรเป็นยังไง อันนี้ทีมทีมคนก็เข้ามาแล้ว เขาก็แซนบายอยู่ข้างๆนะทุกคนก็ รอคำสั่งนะมันต้องทำงานเป็นทีมนะไม่ได้ว่าว่านะอืม มาแล้วครับทีมงานนี่ขึ้น ก็มีเต็นท์อยู่ข้างๆอันนี้ก็จะเป็นทีมปภ กับร่วมกับทีมยูซ่านะ แล้วพี่เคนนั่นเบอร์สิบ แต่ตอนนี้เครนก็มา mark พิกัดละเวลาเวลาไอ้ไม่ใช่เครนโดรนก็มาถึงก็จะพิกัด mark เป็นพิกัด จี พี เอส สามมิติเลยว่าจุดที่พบอยู่ตรงไหน ก็มีเลเซอร์ช่วย point ให้แล้วคนก็จะขึ้นไป ดูนะจะได้ดูว่าปีนยังไง อันนี้น่าจะเป็นโซน B นะทีมก็ขึ้นนะ แล้วหลักการก็เป็นแบบนี้ฮะถ้าเกิดเราเจอ ร่างนะก็ ขึ้นแล้วถึงจุดแล้วนะตรงนั้น ก็เป็นประเมินสถานการณ์ว่าเป็นยังไงใช่หรือเปล่า จะต้องรื้ออะไรเพิ่มเติมไหมเอาออกยากไหมอะไรเงี้ยนะ แล้วทีมเห็นเห็นโดรนข้างบนใช่ไหมที่จุดเล็กๆอันนั้นก็คอยมอนิเตอร์โดรน โดรนก็คอยเป็นตาให้อีกทีหนึ่งข้างล่างก็จะมีคนทำพิกัด mark พิกัด จี พี เอส สามมิติ นะแล้วก็ เฮ้ยน้องไอ้นั่นน้องน้องไอ้คนนั้นพี่ใหญ่ป่ะคนบนอ่ะ ไม่ใช่นะ อ่ะสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับวันนี้ก็ยังหยุดงานอยู่มั้งฮะ อันนี้เอาไปประเมินแล้วเดี๋ยวว่าจะเอา ยังไงต่อ โอ้นี่อากาศเย็นสบายดีมากเลยลมเห็นสวนจตุจักรสวนรถไฟนะอันนั้นได้เป็นสวน สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ ต่อเชื่อมกับสวนภูผาสู่มหานาทีสวนรถไฟแล้วก็สวนจตุจักร สี่สวนนะแถวนี้ นี่ทีมงานเห็นขึ้นไปประเมินสถานการณ์อยู่ด้านบน เดี๋ยววันนี้ต้องต้องแวะไปร้านโทรศัพท์หน่อย ไปดูว่ามันจะแก้หน้าจอยังไงเออ ก็ทำงานเป็นทีมนะไม่มีใครถอนตัวอะไรทั้งสิ้นนะ ตอนนี้คนก็ อย่างที่เรียนว่าทางราชการนี่อยู่กันร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่เพราะว่าราชการเราไม่มีภารกิจอื่นแต่ว่าเอกชนเองเนี่ยบางทีเขาก็มีภารกิจอื่นเช่นงานสงกรานต์ในพื้นที่ที่ต้องไปกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อย่างทีมฮารูนที่บางรักเขามีงานสงกรานต์ที่สีลมเขาก็ต้องถอนไปบางส่วนสับเปลี่ยนกำลังกันนะ แต่ว่าไม่มีปัญหา ตึกสูงทั้งหมดไม่มีปัญหาทั้งสิ้นแล้วไม่มีอะไรเลยทุกอย่างเรียบร้อยหมด มีตึกนี้ตึกเดียว นะเจ้าที่เปลี่ยนเป็นถุงมือยางแล้ว แสดงว่าน่าจะพบ ชิ้นส่วนนะ คือตอนแรกเขาใส่ถุงมือปีนตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นถุงมือยางคนบนคนบนสุดนะ ก็แสดงว่าสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง ก็ต้องบอกว่าทำกันเต็มที่นะครับแล้วก็แต่บางทีมันอาจจะไม่เร็วถูกใจทุกคนนะ อย่างที่บอกเราก็ต้องทำด้วยความรอบคอบความปลอดภัย แล้วก็ให้เกียรติผู้ที่ติดค้างอยู่คือเราไม่ได้ว่าจะ ไม่ไม่แคร์ไม่ไม่กังวลกังวลเรื่องร่างกายเขานะถึงถึงแม้เขาจะ เราก็ต้องเอาเขากลับให้ได้ดีที่สุดนะมันก็เลยอาจจะต้องเสียเวลานิดนึง แต่มันก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอกครับวันสองวันสามวันอะไรนะ มันก็เราก็ตั้งเป้าไว้อะปลายเดือนแต่ว่าจะถึงหรือไม่ก็แล้วแต่สถานการณ์นะก็อย่าไปกดดันคนทำงานเขาผมว่า ต้องให้เขาทำงานได้อย่างตามวิชาชีพเขานะ คือปัญหาคือเรื่องเหล็กเนี่ยคือ มันติดอยู่ข้างในเหล็กมันเหนียวแล้วมันปลายมันก็ยึดอยู่กับคอนกรีตข้างใน บางทีมันนั้นดึงไม่ออกนะ โอเคเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนมุมดูดีไหมผมว่าเดี๋ยวเราไปดูจากโดรนดีกว่าว่าโดรนก็เห็นอะไรจะได้เห็นมุมมอง ผมปิดปิดแล้วเปิดหลายรอบแล้วครับไม่มีไม่ได้เออ จริงแล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะเราก็เดินทักทายให้กำลังใจทีมงานเขาแหละเขาเห็นว่าเรามาเขาก็เออดีใจ ผู้ใหญ่ก็เหมือนกับมีมีทีมอยู่อะไรเงี้ยก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน แต่ไม่ทำอะไรมากผมก็ทำไม่เป็นหรอกจะให้ผมไปปีนผมก็ปีนไม่เป็นอยู่แล้วจะให้ผมตัดสินใจแทนก็ทำไม่ได้หรอก แล้วก็ support กันว่าเออขาดเหลืออะไรไหมต้องการอะไรเพิ่มเติมนะหาเป็นกองหนุนให้เขาแหละอืม นี่วันนี้คือ ที่แบ็คโฮเบอร์สิบเรานี่ที่เดินมานี่ใส่รองเท้าแตะรองเท้าแตะคีบนะแต่เวลาขับนี่ถอดรองเท้าแตะ ขับเท้าเปล่า นักรบเท้าเปล่าเมื่อกี้ก็ปีนด้วยรองเท้าแตะคีบนี่แหละขึ้นไปถึงยอดเลย แกก็ดูชิลมากนะเดินแบบ มานั่งคุยกับเพื่อนร่วมวิชาชีพทหารแบ็คโฮทหารคุยกัน อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูจากโดรนดีไหมเดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่า